ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสภาวะอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร แทนค่าโดยสีเหลืองอยู่ในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้อง ห้า จังหวัดครับผมสำหรับทางภาคใต้นะครับผม โดยส่วนใหญ่ก็เป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ห้า จังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับพ่อแม่พี่น้อง พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยในคืนวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ หลังจากนั้นจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคอื่นๆในระยะถัดไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีลมแรงสำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรงนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตอนตอนล่าง มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับผม ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนถึงปานกลางและมีการระบายอากาศที่ไม่ดีนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผมภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกนั้น มีลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผมเราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผมภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึ ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป คาดกันว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งอันดามัน คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนส่วนมากอยู่ในบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยใส่ข้อมูลจาก windy dot com นะครับผม โดยภาพรวมของประเทศไทย คาดการณ์ว่าภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกส่วนใหญ่ก็จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม รวมไปถึงสปป.ลาว โดยภาพรวมก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ประเทศไทยเราภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับทางภาคใต้ส่วนใหญ่จะอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทยจะอยู่แถวเริ่มตั้งแต่จังหวัดชุมพร ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผม เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และก็ทางฝั่งอันดามันส่วนใหญ่ก็มีกลุ่มเมฆฝนเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งเหมือนกันนะครับผม แถวจังหวัดพังงา จังหวัด จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จังหวัดภูเก็ตจะเป็นกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างปานกลางนะครับ เข้าปกคลุมอยู่ คาดการณ์ว่าทำให้เกิดฝนตกลักษณะปานกลางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสปป.ลาวนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนที่เกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามตั้งแต่แขวงบริคำไซ ลงมาจนถึงแขวงสวรรณเขตนะครับช่วงนี้ คาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนจะมีฝนโปรยปลายตามแนวชายแดนนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสปป.ลาวส่วน ที่อื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม เรามีเรามาติดตามโมเดลฝนกันเป็นช่วงไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยพบว่าตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นมา จนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืน ของวันที่ก็พบว่าประเทศไทย นั้นส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันที่เจ็ดจะพบว่าเป็นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งของอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่จะจะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆอยู่ตามแนวชายฝั่งของอ่าวไทยนะครับผมตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงไปจนถึงจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นาฬิกา ของวันที่เจ็ดก็พบว่าอ่าวไทยนั้นปกคลุมไปด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตอนบนจะเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยแต่ก็มีหย่อมความกลุ่มเมฆฝนปานกลางปกคลุมอยู่นะครับสำหรับอ่าวไทยตอนบนส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวบริเวณจังหวัดพังงานะครับผมอยู่ตามแนวชายฝั่งเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับจังหวัดพังงาส่วนจังหวัดอื่นนั้น ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวก็เช่นกันครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะไม่มีกลุ่มเมฆฝนทั่วทั้งสปป.ลาวแต่ก็จะมีอยู่ตามตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาจนนะครับพ่อแม่พี่น้องตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามตั้งแต่แขวงบริคำไซจนถึงแขวง สวรรณเขตนะครับเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามาปกคลุมอยู่ตามแนวชายแดนคาดการณ์ว่าจะตกก็ตกตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามนะครับสำหรับสปป.ลาวในช่วงนี้พอมาดูโมเดลฝนในช่วงเวลารอยต่อของวันที่ เที่ยงคืนของวันที่ที่แปด ตีหนึ่งของวันที่แปดก็พบว่าประเทศไทยเราก็มีกลุ่มเมฆฝนในบนอ่าวไทยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องและเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งโดยเฉพาะทางภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยจะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงโดยพบว่าในช่วงเวลา สามนาฬิกาจนถึง ห้านาฬิกา คาดการณ์ว่าประเทศไทยเรา โดยเฉพาะทางภาคใต้จะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางนะครับผมเข้าปกคลุมอยู่ และก็ค่อนข้างหนาแน่นอยู่ตามตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรจะเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับเกาะกลุ่มอยู่ปกคลุมอยู่โดยส่วนใหญ่ก็จะปกคลุมตามแนวชายฝั่งเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องและก็กลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างปานกลางจนถึงหนัก จะปกคลุมอยู่แถวทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุย จังหวัด นครศรีธรรมราชแต่นครศรีธรรมราชยังเป็นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งอยู่นะครับผมแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่อนข้างที่จะปกคลุมเกือบจะทั่วทั้งจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มเมฆฝนปานกลางครับในช่วงตีสามตีสี่และห้านาฬิกาของวันที่แปดนะครับผมส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมสปป.ลาวก็มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยนะครับอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามเหมือนเดิมครับในบริเวณเดิมตั้งแต่บริคำไซลงไปจนช่วงนี้มาจนถึงอัตตปือแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผม ส่วนทางลาวตอนเหนือนั้นก็มีเล็กๆน้อยๆเป็นกลุ่มเมฆฝนอยู่ในในแขวงพงสาลีนะครับส่วนประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกในช่วง สี่นาฬิกาหรือ ห้านาฬิกา ห้าโมงเช้าของวันที่แปดนะครับผมเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา แปดนาฬิกาในช่วง หกนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกา แปดโมงเช้า หกโมงเช้าถึง แปดโมงเช้าของวันที่แปดก็พบว่า ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทาง อ่าวไทยตอนบนนะครับแต่ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เลื่อนลงมาจนถึงภาคใต้มาจนถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย โดยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเข้าปกคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะครับผมและก็เลยไปจนถึงจังหวัดระนองสำหรับฝั่งอันดามันส่วนจังหวัดอื่นๆของทางอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนกันนะครับในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา เจ็ด แปดโมงเช้าของวันที่แปดนะครับผมส่วนสปป.ลาวนั้นก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมคือตั้งแต่บริคำไซ จนถึงอัตตปือตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเวียดนามเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับผมเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาคือตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาช่วงนี้ประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมน่าจะกระจายตัวไปทั่วทุกทั่วทุกภูมิภาคนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคเหนือทางภาคเหนือตอนบนก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมในช่วง ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สิบสองนาฬิกาภาคกลางก็มีเล็กๆน้อยๆอยู่แถวทางจังหวัดอุทัยธานีนะครับคาดกันว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับทางภาคเหนือภาคออกเฉียงเหนือและภาคกลางกรุงเทพมหานครไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมภาคตะวันออกก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝน โดยกลุ่มเมฆฝนจะมีลักษณะปกคลุมมาตั้งแต่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับช่วงนี้เป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับ เข้าปกคลุมพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงจนถึงประมาณ สิบสี่ สิบห้า นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝน เล็กน้อยนะครับอยู่ทางภาคเหนือโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีเล็กๆน้อยๆครับคาดว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมรวมไปถึงภาคกลางก็อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนภาคใต้นั้นในช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงมาจนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา ก็จะปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ก็ปกคลุมทั่วทุกทั่วทั้งบริเวณนะครับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีทั่วทั้งจังหวัดลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมสำหรับฝั่งอ่าวไทยส่วนทางฝั่งอันดามันก็เช่นกันตั้งแต่จังหวัดระนองลงไปจนถึงจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้องปกคลุมอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องคาดกันว่าจะตกก็อาจจะตกในลักษณะโปรยปลายหรือเว้นช่วงไว้บางช่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับฝนในวันนี้เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลาช่วงเวลา สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเรามีฝนอยู่เมฆฝนอยู่แถวทางภาคใต้ นะครับ ภาคอื่นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงนี้มีกลุ่มเมฆฝนเริ่มตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผม สำหรับฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็ตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงจังหวัดเหมารวมลงไปจนถึงจังหวัดสตูลครับผมเนื่องจากว่าสตูลและตรังมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางนะครับผมในช่วงนี้ช่วง สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยสปป.ลาวจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยอยู่อยู่ตามแนวทางภาคเหนือนะครับลาวตอนเหนือตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาครับผม เรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากันครับพ่อแม่พี่น้องของวันที่ของวันที่แปดก็พบว่าประเทศไทยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็อ่าวไทยตอนบนก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างเล็กน้อยจะอยู่แถวทางจังหวัดสงขลาพัทลุงจังหวัดปัตตานีและนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่ก็จะเกาะกลุ่มอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนตามแนวชายฝั่งแถวจังหวัดระนองจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับส่วนตรังและจังหวัดสตูลไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสปป.ลาวก็เช่นกันนะครับผมไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในช่วงเวลา ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเที่ยงคืนของวันที่แปดร้อยต่อวันที่เก้าเลยครับผมแล้วก็จะขอหยุดการวิเคราะห์โมเดลฝนกันไว้ในช่วงเที่ยงคืนนี้นะครับผมเที่ยงคืนวันที่แปดร้อยต่อวันที่เก้าโดยเป็นต้นมาตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงช่วงเที่ยงคืนก็พบว่าประเทศไทย ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกตลอดทั้งภาคใต้ตอนบนและก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันช่วงนี้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมโดยภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทางจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในลักษณะเล็กน้อยอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลาเที่ยงคืน และเป็นที่น่าสังเกตว่าในช่วงเที่ยงคืนของวันที่แปดร้อยต่อวันที่เก้านั้นทางอ่าวไทยตอนล่างสุดจะมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางเข้าปกคลุมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามกันใหม่ในอีกในวันในคลิปต่อไปนะครับเรามาติดตามการ สรุปสภาวะอากาศพยากรณ์อากาศประจำวันของวันที่เจ็ดธันวาคมตั้งแต่ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันนะครับผมภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาคยอดยอดดอยมีอุณหภูมิประมาณ เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาคนะครับผมยอดดอย มีอุณหภูมิประมาณยอดภู มีอุณหภูมิประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าภาคตะวันออกคาดกันว่าจะมีหมอกบางตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนทางภาคส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดกันว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่และ ในบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ก็พบว่าส่วนใหญ่ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกค่อนข้างที่จะ อยู่ในลักษณะอากาศเย็นนะครับกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับผมโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนทางฝั่งอันดามันนั้นก็มีฝนเล็กน้อยนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดพังงาจนถึงจังหวัดสตูลครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม